หน้าบ้าน
ไหน
ทำไมพี่ผมจะตีไม้บวก6อะนะ
หน้าบ้าน
อะไร
ตีที่ไหนวะ
พี่ตามมัน skin ไม่หายเนาะ
ลานโล่งอ้อนหน้าบ้านหน้าประตูบ้าน
พี่ตาม
มึงไม่ตีปืนวะ
ปืนมาดันง่ายพี่ไม้มาดันยาก
ไอ้แป๊บมันไปตีที่ไหนอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งไปตีดิพี่เรามีตอรี่อยู่
ไปก็โดนตอนนี้
มึงค่อยไปตอนอื่นดิ
ถ้ามันตี
นมไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
น้ำสดจะตีอย่างเดียวเลยไม่รู้เรื่องเลยว่ามี story
ยังไม่ได้จะตีเลยผมแค่ถามไว้ก่อน300
ไม่พูดมันก็จะไปอย่างเดียวอ่ะ
โนมาอีกแล้วอ่ะ
คนเดียวนั่นน่ะ
ผมอย่างเดียวอ่ะ
ตีใช่ไหม
อย่างคนแรกเลย
ตีฟรีรับที่ไหนอ่ะ
กด
ในเว็บครับในเว็บ
ดักพานนะบอกก่อนดักพานนะ
จริงจากพาจริงจากพา
จู่ๆวาโลมึงเด้งออกเกิดอะไรขึ้นวะ
ดักพานทุกอย่าง
เขาบอกว่าที่มันพิมพ์บอกว่ามึงหาคำตอบให้กูหน่อยดิว่ามึงไปเจอกันเรือรบได้ไงอ่ะเราไปเจอมันเรือรบได้ไงวะตอนนั้นอ่ะ
ก็ไอ้ปื้ดมันแค่ว่างครับตอนนั้นน่ะที่มันเล่าให้ผมฟังคือมันแค่ว่าง
ไปเช็คครับลุง
นั่นก็เลยว่ายไปเช็คเพราะมันมองจากเลเวลล่างไปเห็นไปถึงเห็นเรือนะคือมันเห็นเรืออยู่ในระยะสายตาคนที่มองเห็นได้ครับแล้วบ้านมันก็อยู่โซนนั้น
ก็ใช่ไง
แค่ว่ายไปก็แค่นั้นเองครับ
แล้วมึงไม่ตอบมันวะแล้วมึงเจอไอ้ตอสได้ไงอ่ะ
แล้วเขาจะมาขอดูหลักฐานไหมครับแต่ผมไม่ได้ทนายใครเขา stream หรือเปล่าถ้าไม่มีก็มาขอดูหน่อยได้
อุ้ย
เอาแล้ว
มันออกมาล่ากูมันออกมาล่ากูมันออกมาล่ากู
เขา stream หรือเปล่า
ถ้า stream เดี๋ยวให้ดูหลักฐานได้ครับแต่ถ้าไม่ได้ stream ก็ไม่ให้ดูนะครับ
มันขับรถไปแล้วอ่ะขับรถไปเมืองบนอ่ะ
ไม่ได้
ขับ
มันจะมาดิ้น
เหมือนมันขับรถไปหน้าคุก
จะบอกอยู่ว่าผมเห็นรถออกจากบ้านมาคันนึงออกไปทางวัดหกซูนขึ้นไปเมืองบน
ใช่ใช่ใช่มึงขับไปดูเดฟเปิร์ด
ไม่ผมตามไม่ทันแล้วเนี่ย
มันจะเล่นแล้วเปล่ามันจะเล่นแล้วเปล่า
ไปตีฟรีหรือเปล่า
ไอ้นมมันจะไปตีฟรีเพื่อ
ไอ้มัน
ของแม่งเต็มอยู่แล้ว
มันไปตีฟรีหรือเปล่า
โอ้ของแม่งเต็มโหลอยู่แล้วมึงให้มันตีอะไร
ตอแหลได้แล้วนม
ไอ้นม
ขอละให้ skin ไปก็เป็นคนดีหน่อยเว้ยยอมรับเลย
มึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะมานี่ดิเดี๋ยวกูตบเล่นสตรี
อย่า พี่ชิโร่ขอพี่ชิโร่อย่า
อยู่ไหน
ไอ้เปิร์ดออกมาดูดิเปิร์ด
ผมขับออกมาแล้วลุง
พี่ชิโร่ผมขอพี่อย่าทำ
ไอ้เหี้ยมือชิบหาย
จะไปดูตาม
ทำมันทำผมดีกว่าพี่
มันขับไปแล้วนะเนี่ยมันขับแยกแล้วนะ
ไม่ทันลุงผมตามไม่ทันผมตามไม่ทันจริง ให้แยกกันดูก็ได้นะนอกเมือง
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกใจเย็นเปิดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคผมดูคนเดียวก่อน ผมขอดูตามริมเลนะ
จะเล่นแล้วหรอมันจะเล่นแล้วหรอกลัวจังเลย
มันออกมามันออกมา ไม่รู้ว่ามันแยกไปไหนแต่ว่ามันขับไปด้วยกันนะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะไปหน้าคุกพร้อมเล่นแล้วปะให้เราบุกอ่ะ
ไปดูให้
พี่เชี่ยมีแก๊งอุ้มอย่างเยอะเลยพี่
พี่ยอด
ครับครับพี่บอลครับครับผม
พี่
หน้าคุกไม่อยู่
ครับพี่เอาไปไหนพี่
หน้าคุกไม่มีนะลุง
ได้ใช่
ที่ดู
ไม่เห็นไม่เห็นกูมาแล้ว
จะไปโรงพยาบาล
ลองดูเดี๋ยวมันอยู่ไหน
แล้วกูก็ตกมาใต้บ้านไอ้เหี้ย
บักออกซิเป๊ปเคยสอนแล้วเขียนว่า SU อ่ะก็เจอแล้ว SU 3อ่ะ หันหลังแล้วกด สอนไปหลายรอบจัด
บอกทุกเรื่องเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ขับรถชนกูไอ้กำลัง บักออก
แล้วออกได้เปล่า
นะครับออกได้แล้ว
เอามันทำอะไรมาตีฟรีเหรอยอด
ไปอยู่หน้าบ้าน
บ้านเฮีย กูมาขับหามันเมืองบนกูมาเจอมึงตีฟรีอยู่นี่ยอดนี่ยังไงนี่
เฮ้ยกลับไปรัวบ้านก่อนเดี๋ยวเพิ่งออกบาร์บอกให้ไปรัวบ้านก่อน เผื่อมันบาร์บุกด้วยมึงฟังสิสัตว์ เป็นเฮียอะไรย้อนมึงมาเล่นเองไหมมึงมาสั่งเองไหม
ผมอยู่บนเขาครับลุง หาเป็นเรื่องให้ผมเนาะ
อ้าว มึงจะไม่ยอมรับใช่ไหม
ยอด
กูโกหกเหรอยอด
เนี่ยไอ้เหี้ยดู
ทีหลังมึงมึนนักมึงก็มาสั่งไฟเลยแต่เนี่ยว่าเล่นตรงไหนรวมกันตรงไหน กูจะได้ไม่สั่ง
อยู่บนเขาครับลุงพี่บ๊อบเขาชอบโกหกครับใส่ร้ายผมครับ
อ่ะมึงถ้ากูมีหลักฐาน overlay มึงเอาไหม
เอาดิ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 
ว่า
เอาดิ
นะกูมีนะยอด
อยู่บ้านอยู่นะเปิดดูที่บ้านมันเดี๋ยวอยู่บ้านอยู่นะเห็นมันอยู่บ้านอยู่นะ
อ้าวเหรอแต่ผมเห็นรถขับออกไงมีพิรุธจัด
ลองดูเลยมันอยู่บ้าน
ตอนผมไปไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ไอชิโร่รับกล่องจูนมากล่องหนึ่งดิแล้วก็เอารถหน้ายาวให้กูหน่อยเด็
สรุปมันไปแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ
แบงค์
11 นาทีน่าจะไปอีก12 นาทีพี่
ตู้เลยพี่โรนะตู้เลยทำแล้ว
ไปแต่งเต็มให้ด้วยชิโร่
หน้าบ้านเรานี่ใครอะ
เดี๋ยวค่อยไปตีฟรีนะใจเย็นนะ อุดใจไว้ก่อน
แข่งรถนะ
ไอเซิร์ฟมึงดูถึงตอนไหนแล้วเซิร์ฟ
ผมดูถึงตอน110
โอ้ แสดงว่ามึงก็ดูได้ไม่นาน อ่ะ กูถามแค่คำเดียวคำเดียวนะพระเอกจะหลุดโลกไปเลยไหม จะเก่งหลุดโลกไปเลยไหม
จะไม่ใช่คน
จะไม่คนแล้ว
จะไม่ใช่คน
อ่ะกูถามอีกคำหนึ่งกูจะถามอีกคำหนึ่ง
เอางี้นี่เอางี้ ลุงก็รู้ใช่ไหมในจักรวาลเราอ่ะมีมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิต
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงกูถามก่อนว่าพระเอกจะโชว์เทพไหมโชว์ไหมโชว์เทพไหม
เทพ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 
มัน
แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนลุงถึงอยากจะดูคือลุงรู้ใช่ไหมว่าในจักรวาลอ่ะมันมีหลายสปีชีส์ใช่ไหม
แล้วมันมีสปีชีส์ที่เหมือนคนไหม
มีแล้วก็มีสปีชีส์แบบ ธานอสอะอะไรแบบนี้ แล้วก็มีสปีชีส์แบบ มังกรเนี้ยเข้าใจปะ รอดูถึงตอนนั้นอ่ะหยุดดูไม่ได้
คือเข้าใจอยู่นะไอ้เหี้ยตอนไม่ตอนเข้าใจอยู่นะว่าทำไมบางคนแม่งไม่ค่อยเปิดใจเว้ยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะไปสนุกตอนหลังถูกต้องไหม ตอนแรกๆมันอาจจะไม่สนุกแต่กูชอบนะตอนแรกๆอ่ะ ตอนแรกๆกูชอบนะเหมือนพระเอกมันค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่แต่ตอนแรกๆอ่ะมันผมมองว่ามันยังไม่สุดเท่าตอนที่แบบเหมือนตอนหลังๆมันมีงบอ่ะ คือแบบ ภาพมันดีมากเลยอ่ะ พูดเลย คืออันนี้แบบไม่อวยนะผมว่าแม่งสุดกว่า Solo Leveling อีกประมาณ
มันมีนางเอกด้วยเด้มันมีนางเอกด้วย
ประมาณ50
มีนางเอกด้วยใช่ไหม มีอยู่
ใช่ใช่
มหาภัยล้างโลกมหาวิบัติล้างโลก
มหาล้างไข่อ่ะมหาล้างไข่อ่ะ
มหาศึกพิภพอะไรไม่รู้อ่ะไอเนิร์ดโคตรมัน
เปิดใจมันมีภาคไทยด้วยดูที่ WE TV ไง
ใช่
สนุก
ผมดูภาคไทยผมดูภาคไทย
ใช่กู
ดูภาคไทยตลอดอ่ะ
อย่าดูเลยถ้ามึงดูพวกเนี้ยถ้าแม่งไม่มีภาคไทยอ่ะกูบอกเลยชิโจจ้าโจโจไม่รู้เรื่องคือมึงจะหงุดหงิดอ่ะ
โดนโฆษณาไม่อยากโดนโฆษณาไปที่
โนหนึ่งท็อปอัพ
เรื่องอะไรนะที่พี่ดูเนี่ย
แต่ถูกจริงแต่ถูกจริงแต่ถูกจริงพัดไปไหมพัดไปไหม
ไปไหนครับ
พี่เซิร์ชเรื่องอะไร
เอางี้ไอ้เต๋
เสียงดังเลย
เอางี้เอางี้
อะไรไม่รู้
เอางี้เต๋ มึงเลี้ยงข้าวกูกะเพราจานหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวกูเอาขึ้นหน้าจอให้โนหนึ่งท็อปอัพอ่ะมีรูปไหม
มีเดี๋ยวสั่งทำให้เลย
เอามา เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลย
เสร็จยัง กำลังสั่งทำอยู่กำลังสั่งทำอยู่นะ
แล้วมึงเลี้ยงไอเวทด้วยได้ไหมมึงเลี้ยงไอเวทได้ไหม มึงเลี้ยงไอเวทด้วยได้ไหม
ไอเวทไม่กินกะเพราอ่ะสิ
ก็นิดหน่อยกินไก่นิดหน่อย KFC
ต้องถามเวทอยากกินไหม
อยากกินครับ
เขาบอกมีโปร19 บาทไหมครับ คือที่อะไรโปร19 บาท ไม่ไอเวฟที่ไอตีโนหนึ่งทำอัพนี่มันไม่กี่บาทเองนะเวฟเนี่ยเดี๋ยวไปดูให้แป๊บนึง โนหนึ่ง โนหนึ่ง
ครับพี่ถูก
จุดบริการ
ผมดูอยู่หลายเกมนะ
ใช่ใช่
ถ้าใครอยากดูการ์ตูนเรื่องไอเซิร์กใช่ไหมตอนเนี้ย7 วัน15 บาทหารสี่คือหารสี่หารสี่นี่คืออะไรอ่ะคือกูต้องมาสี่คนเหรอ
คนไง ใช่มาสี่คน
แล้วมาหนึ่งคนไม่ได้เหรอ
ไม่มันก็มีแบบยกไอดีไง
ยก70 บาทแต่เว็บเนี่ยประมาณ100 150 200มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะ
มีแอปไหนบ้างครับเนี่ยจะได้ไปสมัคร
แอป ทุกแอปทุก
งั้นผมทักรอบหน้าผมจะดูอะไรผมทักพี่ได้เลยใช่ไหม
ทักเลยครับ
และการที่จะให้คือต้องให้ไอดีเขาใช่ไหม
เหมือนกัน
อ๋อหรือว่าอันนี้มันน่าจะง่ายป่ะเหมือนแค่แบบสมมติกูจะยกแอคเนี่ยใช่ป่ะกูก็ให้เงินเข้าไป70 บาทแล้วเขาก็ให้รหัสกูมาเลย
ใช่ใช่เขาให้รหัสมาเลย
อันนี้ก็น่าจะง่ายกว่าฟีฟ่านะ
แล้วถ้าหมดอายุแล้วแอบดูต่อ
ไม่มีดิ
รหัสมันก็มีเวลาจำกัดเท่าที่ให้มา
เสร็จแล้วนะครับอยู่บ้านนะลุง
อยู่ไหนรถอ่ะ
เนี่ยกำลังกลับบ้าน
โอเค มีหลายเลยในแอปเนี่ย แต่ถ้าไม่ซื้อกับโนหนึ่งท็อปอัพนี่ไม่คุยนะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะ จริง
กูชอบอ่ะไอ้เหี้ยนักขายคนเนี้ยกูชอบว่ะกูชอบว่ะต้องเลี้ยงกะเพราจานใหญ่ว่ะ
ๆเอาก็จริงไม่ล่าซื้อที่อื่นมันแพงไง เอามึงซื้อเอามึงสมัครแบบว่ามึงอยากรวดเร็วอ่ะมึงก็ตีไปอ่ะ250แต่ถ้าซื้อที่เนี่ย100 บาทก็ประหยัดค่าข้าวอ่ะซื้อไปแล้วก็ซื้ออันนี้ไว้ก็ไปสั่งป๊อปคอร์นได้อีกอ่ะใช่ไหมป๊อปคอร์นโรงหนังเอามาดู
ครับถูก
เออ
ซื้อน้ำอีกสุพัฒน์ชอบไหมโค้ก
ชอบ
ปกติกินเบียร์พัด
อันนั้นกินตอนกินข้าว
อะไรอ่ะใครถ่ายรูปเหี้ยอะไรวะนะ อะไรอ่ะ
ลุงเรียกนะครับ
มีกูกับมึงอ่ะชิโร่
คนละบายด้วยวะขนาดไม้บอกสองกูยังตีไม่ติดเขาว่า
กล่องจูนอ่ะกล่องจูนอ่ะมึงจูนแล้วเหรอ
ยังครับ
เป๊ปอีก4 นาทีมันออกได้ปะ
รับเรื่องรับเรื่อง
ล่าสุดเห็นเป็นโพสต์ทวิตไปตีฟรีอยู่นี่ ติดด้วยมั้งเนี่ย
รูปชาติหน่อยแล้ว
เสือชาติไหนไม่รู้
จะ
ไหน test ความแรงได้จูนใหม่ สูตรใหม่ อันนี้คือ300ตลอดทางนะ300ตลอดทางนะ ไม่มีนะ ไม่มี270นะคันเนี้ย ดูดิ ดูดิ ไม่มีนะ ไม่มีเหลือ270เหมือน GTR กูนะ เชี่ย แต่เบรก10 ร้อยไปหน่อยผมจูนแรงอย่างเดียวคันนี้ มีเบรกไหมนับเมื่อมึงนับมึงนับนะ นับ1 3นะ นับ1 3นะ มีเบรกไหมมึงถามไอ้เฮียนี้เล่นลิ้น1 2 3 3วิ เบรก3วิ เบรก1 2 3 3วิ คันนี้ไม่ต้องใช้เบรก จะเบรกทำไมเล่าไม่จำเป็นต้องเลี้ยวอันนี้มัน KR มึงจะใช้ทำไมเบรกอ่ะ ใครใช้ก็บ้า
มันเก็บรถหมดแล้วนะครับมันจะไปนะผมไปมองหน้ามันได้ไหม
ไปเดี๋ยวไปมองหน้ามันเดี๋ยวเปิด มองหน้า
มันขึ้นบ้านหมดแล้วลุงไม่น่าทันละ
แล้วปล่อยมัน
เดี๋ยวพี่ก็เปิดเนตรเลยกระจกเงาเหมือน
ใช่เปิดเนตรกระจกเงาบืนภูผา
มันอวดแล้วนะในทวิตอ่ะ
อุ้ยแม่งขี่ใครตีไม้บวก8ได้วะน่า ลั่นจัด มันตีที่ไหนอะที่ตีอะเลเบลเหรอ
สะพานไอ้เนี่ยพี่
อันนี้ป่ะไอ้
สะพานสตรอเบอรี่ป่ะพี่ป๊อป
ใช่สะพานตรงถั่ว
ไหนไปดิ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 ไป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 ใครนำไปไปมาด้วยกันไปด้วยกันนะหมดเลยไปไปไป
ตรงสะพานซิกซิกอะพี่
ไปสะพานซิกซิกด้านซ้ายด้านซ้าย
มันมีใกล้บ้านเนี่ยอยู่หลังบ้านเคนอ่ะพี่
ตรงไหนอะ
สะพานซิกซิกก็ได้
ลุงมันเหลือ2คนมันเหลือตัวหลุด2คนไม่ยอมไปเว้ย
ที่ไหน
บ้าน
มึงชัวร์ใช่ไหมนะ
มึงห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับมันเข้าห้องน้ำไปแล้ว2คน
เดินชนลงน้ำ
ปล่อยมัน
เข้าห้องน้ำไปแล้วไม่รู้มันจะเจอพระผมไหมผมจอดแค่หน้าบ้าน
พี่ก็อ่านกันพาเลยพี่ปื๊ดพี่
ใครมีสูตรมองในห้องน้ำบ้างมามองดิ
ส่งเลยพี่เปิร์ด
จะเล่นแบบเนี้ยกับมันเรื่อยๆเอาต้องซีเรียส
ไม่คิดอะไรชิวๆไม่คิดอะไร
เดี๋ยวเราก็ทำท่าอยู่ให้มันอ่ะ18คน แล้วก็น่ะหายตัว
เลย
มีคนตกน้ำน่ะ
ยุ่งไหนวะ
ตกน้ำใครชนเนี่ย
เบาเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาไอ้นี่หน่อย
ไหนอยู่ตรงไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
อ๋อนี่ไง
จอดข้างทางดิจอดข้างทางดิ
ใช่เดี๋ยวมันไปบ่ไหวอ่ะมันไม่ได้เก็บรถคันนึงเดี๋ยวไปงัดดีกว่าชิโร่500 โลของแน่ๆ
เดี๋ยวเพิ่งตีนะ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 
สะพัดขำมา
ย้อนตีย้อน
ไม่มันให้แป๊บนึงมันให้มาในตัวเลยปะมันให้มาในตัวแล้วปะหรือว่าต้อง give item หรือว่าอะไร
ลุงต้องไปกดข้างนอกอะลงในเว็บอะ
ลุงจะตีเลยครับพี่บ๊อบ
ลุงจะตีอะไรครับลุง
เอาตีเลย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 ตีได้เลยตีได้เลย
ไม่ตี
skin หาย
ไม่หาย
หมอ
search เว็บว่าไง
มีใครติดไหมมีใครติดไหมมีใครติดไหม
เฮ้ยติดปืน+7ติดปืน+7
ไม่ติด
ผมติดปืน+7ลุง
เย้
ผมติดปืน+7ติดผมติดปืน+7ติด
มึงล่ออีกดิมึงล่ออุ้ยใครติดอ่ะใครติดอ่ะ
ผมครับผม
+7ติดเว้ยธนา+7ติด
กระเฮียแล้วไอสัตว์มี+5มึงตี+8ดิ
ป้ายกระสุนหายปะ
กระสุนไม่หายพี่กระสุนไม่หาย
เฮ้ยมันตี+7มันเปลี่ยนเป็น NK2 ได้เลยไม่ใช่หรอชิโร่
ไม่
ใช่อ่ะมันต้องไปตีอ่ะ
ไม่คุ้มครับไม่คุ้มไม่คุ้ม
ก็หรอ
โอ้ยติดเฉยเลยเว้ย
เอาหมดกันแล้วเหรอเนี่ยเงียบกันเลยมันจะตีได้ทีเดียว
ไม่มีอะไรให้ตีแล้วครับ
มีทีเดียวเนี่ยนะ
ผมมากับดวงจริงว่ะที่เนี่ยตีฟรีทีไรติดทุกที
ไป
เคยตีฟรีเลยติดเลย
ตั้งแต่รับตีฟรีมาไม่
มันยังอยู่ไปเปิด
ปาร์คกระสุนหายแล้วปาร์ค
เปิด
ไม่หายนะพี่
เปิดมันยังอยู่ปะ
ไม่หายเหมือนเขาจะอัพแล้วมั้งพี่
MK2 เขาไปนั่นสุด
เปิด
K2 น่าจะหายอยู่ เปลี่ยนกระบอกเลย
เปิดเปิดเปิดกี้
อะไรลุง
มันยังอยู่ปะ
ไม่รู้มันเข้าห้องน้ำไปมันเห็นผมนะแต่มันก็ยังดื้อเข้าห้องน้ำ
มึงลองไปแอบระเบิดประตูคนหนึ่งดิไปแอบระเบิดประตูดิ
ยอดระเบิดดิ
ไอ้น้องมึงไประเบิดดิมึงไประเบิดดิถ้ามันอยู่ก็ไม่เล่นนะกูอยากดูกระตือนตาใครที่อาวุธไม่ถึงนะใครนะไอ้นมสดใช่ไหม
ร่อนครับ
ไอร่อนไปฟาร์มของมึงฟาร์มถึงไหนแล้วเนี่ยไอสัตว์มึงฟาร์มได้เลยมันไม่กลับเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยกูจะบอกให้มันไม่อยู่หรอกอยู่มันก็โดนอุ้มแค่คนเดียวไอ้เหี้ยมึงโดนคนเดียวซีเรียสอะไรวะ
ไอ้รถที่ไหนผมไปนั่งงานรถเล่นดีกว่าเว้ย
โต้มีรถโลให้เช่าไหม
เฮ้ยมีตีท่อป่ะมีตีท่อป่ะให้ชวนกูกูต้อง
พี่เนิร์ดมารับหน่อยดิพี่เนิร์ดบ้าน
กระดาษกลางกระดาษกลาง
แต่พี่ไม่มีรถ
บ้าน
ไอ้จ่าไปงัดรถมาดิน้องงัดรถอ่ะ
อยู่ไหนนะ
พี่เราไปป่าไหม
เล่นท่อเล่นท่อ
มีเซิร์ฟเหรอ
พี่ปอเขาเล่นอยู่
ผมรับโค้ดไปแล้วไปเอาตั๋วที่ไหนวะเบ้
มีรถไปป่ะ
มึงชอบหนีกูอ่ะไอเด็กตอแหล
ในเมลครับ
นี่ไงเนี่ยผมอยู่นี่
พี่ตุงตามมาเบิร์ดดิพี่ตุงตาม
วันก่อนมึงก็หนีกูปล่อยกูเล่นอยู่กับพวกไอปอนคนเดียว
ปืนอยู่กับปืน
ก็มีพี่ปอนอยู่แบกบ้าน
ไม่เหมือนกันเนี่ยเหมือนมึงแบบมาส่งกูที่โรงเรียนน่ะไอ้เหี้ยแล้วให้ครูประจำชั้นดูแลกูไอ้โง่ไอ้สัส
ยังพี่ของผมมัน login ดิสอ่ะ
อินก่อนพัดต้องอินดิสก่อน
login แล้วใส่โค้ดไปแล้วอ่ะพี่กดรับมาแล้วแต่ของไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้นี่อยู่ใน FC
FC อยู่ในจดหมายอ่ะ
อะไรนะพี่เป๊ป
ไม่พี่กูจะถามว่าไอเหินขึ้นธนาคารมันเหินมุมซ้ายหรือมุมขวานะ
ขวาขวา
ขวาใช่ปะขวาแล้วหักซ้ายใช่ปะ
ใช่แล้วพี่จะไปเหินทำไม
เอาเปล่าเช็คเฉยๆของเมื่อวานเขาโดนปรับนะครับ2 ล้าน
โอเค
เฮ้ยมันไม่ได้ล็อกประตูบ้านเอาหรอกนี่หว่าเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วปื้
ไม่เดี๋ยวคนมันระเบิดแล้วนี่ไง
อยู่ในบ้านเราต้องมาชนออกอะ
ว่าแม่งออกมาบึ้มอ่ะ จ้าเอ๋ ตัวเอง
เอาปิดหน้าประตูเลยไหม
เฮ้ยไปวอลอีกเลขหนึ่งดิคุยกันหน่อย ปิดเสียงนะ